สวัสดีค่ะ ลูกค้าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันต่อเนาะเป็นคริสตัลจีนนะคะ ลูกค้า มันมีหลายไซส์นะคะแม่ค้าก็จะทยอยรีวิวให้เนาะ วันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกันขนาด8มิลนะคะ แต่ว่าวันก่อน เนาะอ๋อ6มิล วันก่อนแม่ค้า รีวิว6มิลให้แล้วเนาะ6มิลครบไปแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมารีวิวเป็นขนาด8มิลนะคะขนาด8มิลเส้นละ100บาทนะคะลูกค้า ขนาด8มิลเส้นละ100บาทเนาะ จำนวนเม็ดนะคะเดี๋ยวแม่ค้าประมาณให้นะคะ8มิลนะคะ1เส้นเนาะ มีประมาณ70ถึง70เม็ดนะคะลูกค้า1เส้นมีประมาณ70กว่าเม็ดนะคะ ขนาด8มิลราคา100บาทนะคะลูกค้ามีเม็ด1เส้นมีประมาณ70เม็ดนะคะประมาณนะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ สีแรกเป็นสีฟ้านะคะลูกค้า สีฟ้าเนาะ สีฟ้าขนาด8มิลนะคะ เส้นละ100บาท มีสีฟ้าแล้วก็มีสี น้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล8มิล100บาทนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจแคปรูปได้นะคะ แล้วก็ส่งไปทางเพจร้านหรือ LINE แอดนะคะ ต่อไปเป็นสีเหลืองนะคะลูกค้า สีเหลืองแบบนี้ สวยมาก หนึ่งเส้นมีประมาณ70เม็ดนะคะลูกค้า หนึ่งเส้นมีประมาณ70เม็ดนะ เส้นละ100บาทเป็นคริสตัลจีนนะคะ ต่อไปเป็นสีส้มนะคะส้มเข้ม สีส้มนะคะ ต่อไปเป็นสีเขียวทะเลนะคะลูกค้า แม่ค้าเรียกสีเขียวทะเลนะ นี่นะคะ เป็นเขียวทะเลนะคะ ต่อไปเป็นสีเขียวนะคะลูกค้า สีเขียว ตัวนี้เป็นขนาด8มิลนะคะลูกค้าท่านไหนอยากได้ไซส์เล็กกว่าเนาะกลับไปชมไลฟ์สดย้อนหลังได้นะคะหน้าเพจร้านลูกปัดกาดหลวงนะคะเรารีวิวขนาด4มิลแล้วก็ขนาด6มิลไปแล้วเนาะ วันนี้เป็นขนาด8มิลนะคะเส้นละ100บาท ต่อไปเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ แล้วก็มีสีเทาตะกั่ว สีตะกั่วนะคะเป็นเทาตะกั่วนะคะ กล้องมันไม่ค่อยชัดเนาะเดี๋ยวแม่ค้าซูม มันไม่ค่อยจับภาพนะคะลูกค้า นี่นะคะ โอ้เอ็นมันเปื่อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ สีต่อไปนะคะลูกค้าเป็นสี รวมเนาะ เป็นแบบรวมสีนะคะ สีรวมแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นสีแดงนะคะลูกค้า นี่ แดง แดงขนาด8มิล100 บาทนะคะ ต่อไปเป็นสีม่วงนะคะลูกค้าม่วงเข้ม ม่วงเข้มนะคะ อันนี้จะเป็นสีควันบุหรี่นะคะลูกค้า อันนี้เป็นควันบุหรี่นะคะ แล้วก็มีสีเขียวอ่อนด้วย ต่อไปเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลเข้มเป็นแบบนี้นะคะ น้ำตาลเข้มนะคะ อันนี้เป็นเขียวอมฟ้านะคะ ลูกค้านี่ สีนี้สวยนะคะ สีนี้ขายดีมาก เขียวอมฟ้านะคะ ขนาด 8 มิลเส้นละ100 บาททุกเส้นนะคะลูกค้า 1 เส้นมีประมาณ70 กว่าเม็ดนะคะ70 กว่าเม็ดเนาะ ใช้งานถ้าลูกค้าเอาไปทำเป็นสร้อยแขนเนาะก็สามารถทำได้ประมาณ2เส้นเลยนะคะถ้าเอาไปคั่นเป็นพวกคั่นหินคั่นสร้อยก็ได้นะคะลูกค้า ถ้าไปทำสร้อยคอก็รบกวนซื้อ2เส้นนะคะ ต่อไปเป็นสีบานเย็นนะคะลูกค้า อันนี้คือบานเย็นนะคะ นี่บานเย็น บานเย็นขนาด8มิลนะคะ แล้วก็สีดำค่ะสีดำ สีคลาสสิกขายดีคือสีขาวนะคะลูกค้านี่ ขาวใสนะคะ ขายดีมาก100 บาทเลยนะคะ แล้วก็สีฟ้านะคะ สีสุดท้ายคือสีน้ำเงินนะคะลูกค้า น้ำเงินนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะพาชมทรงหยดน้ำด้วยนะคะลูกค้าพาชมเนาะทรงหยดน้ำด้วยเนาะว่ามีสีอะไรกันบ้างนะคะ หยดน้ำเนาะจะมีขนาด4มิล6มิลนะคะแล้วก็8มิลนะคะ เริ่มจากสีขนาด4มิลละกันเนาะ เริ่มจากขนาด4มิลนะคะ4มิลมีสีอะไรบ้างเนาะ หยดน้ำนะคะหยดน้ำ4มิล อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ อันนี้เป็นหยดน้ำ4มิลนะคะ นี่4มิลหยดน้ำนะคะ มีสีน้ำเงินสีแรกเนาะ มีสีชมพูใสนะคะ4มิลสีชม4มิลนะคะลูกค้าถ้าเป็นหยดน้ำ4มิลนะคะเส้นละ80บาทนะคะ เส้นละ80นะถ้าเป็นหยดน้ำขนาด4มิลนะคะ80บาทเนาะ หยดน้ำจะมาราคาแพงกว่าซาลาเปานิดนึงนะคะลูกค้า หยดน้ำ4มิล80บาทนะคะ สีขาวใส สีเหลืองนะคะ ตัวนี้เป็นสีทองอ่อนเนาะ นี่เป็นทองอ่อน สวยมากนะคะลูกค้า สั่งกันมาได้นะจ๊ะ ลูกค้าสนใจสั่งมาได้นะคะ อันนี้เป็นสีเขียวอมฟ้านะคะลูกค้านี่สวยมาก อันนี้เป็นสีเขียวอมฟ้านะคะ แล้วก็มีสีเขียวอ่อน สีนี้คือสี แชมเปญนะคะลูกค้าสีแชมเปญเนาะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะสวยมาก ต่อไปเป็นสีเทาตะกั่วนะคะ ลูกค้าเส้นละ80 บาทนะคะถ้าเป็นทรงหยดน้ำ หยดน้ำ4 มิล80 บาทนะคะ วันนี้เรารีวิวซาลาเปาขนาด8 มิลเนาะเส้นละ100 บาทไปแล้วนะ อันนี้ต่อด้วยหยดน้ำนะคะหยดน้ำขนาด4 มิล เส้นละ80 บาทนะคะ สีต่อไปเป็นสีแดงนะคะแดงสดนะ ต่อไปเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะน้ำตาลเข้ม อันนี้เป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ หรือแม่ค้าเรียกว่าเป็นเหลืองหม่นเนาะ สวยนะคะตัวนี้80 บาทเลยนะคะขนาด4 มิล มีสีส้มนะคะ แล้วก็มีสีน้ำเงินนะคะ ประมาณนี้ก่อนเนาะลูกค้า ลูกค้าท่านไหนสนใจทักได้นะคะ ดูสีไปก่อนเนาะ สนใจตัวไหนทักไหมคะมาได้เลยนะคะทางเพจทางไลน์ได้หมดเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ยังไงแม่ค้าขอจบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มารีวิวกันต่อเนาะ ยังไงวันนี้ก็สวัสดีค่ะ